สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลูกแก้วในช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีนะคะ วันนี้นะคะแน่นอนว่าเจอลูกแก้วก็ต้องเจอกับรถสวยๆ วันนี้เรามาอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำวันกันค่ะ โดยวันนี้นะคะจะเป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ ที่แบรนด์หลักหลายๆ คนน่าจะอยากจับจองเป็นเจ้าของกันค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Fortuner 3.0 V ปี 2012 ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ และแน่นอนว่าแก้วก็ไม่พลาดที่จะนำมารีวิวให้ทุกคนชมกันเผื่อใครที่กำลังตามหานะคะ ก่อนวันหยุดยาวนะคะ หรือว่ามี plan ที่จะไปเที่ยวกับครอบครัวนะคะ ไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ หลายๆ คนคันนี้บอกเลยว่า support ได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของเจ้าคันนี้กันดีกว่าค่ะด้านหน้าเขาเป็นหน้าแชมป์นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ นี่สวยงามมากเลยนะคะ เพิ่มความหรูหราให้เจ้ารถคันนี้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2012 ค่ะ ค่าตัวของเขานะคะ บอกกันเลยแล้วกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะอยู่ที่ 689,000 บาทเท่านั้นค่ะ ได้ยินราคาแล้วแน่นอนว่าหลายๆ คนน่าจะสนใจกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ คันนี้เขามาในล้อแม็กขนาด 17 นิ้วค่ะ พร้อมยางมิชลินเลย กระจกของเขาเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวด้วย แล้วก็เนื่องจากว่าคันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะสูง เขาก็มีราวบันไดมาให้ด้วยค่ะ พร้อมกับมือจับโครเมียมนะคะ แล้วก็ rack หลังคาด้านบนนั่นเอง ขนของเนี่ยบอกเลยว่า support ได้แบบสบายมากๆเลยค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ก็มีสปอยเลอร์พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะคะ และแน่นอนว่าด้านหลังคันนี้เขาก็ไม่พลาดที่จะติดกล้องมองหลังมาให้เราค่ะ บอกเลยนะคะว่าช่วยในเรื่องของการถอยจอดเป็นอย่างดีเลยคำว่ารถ 7 ที่นั่งนะคะ เบาะที่นั่งแถวที่ 3 ของเขาก็สามารถเปิดได้ค่ะ ความเป็น Fortuner เนี่ยบอกเลยว่าอเนกประสงค์มากๆนะคะ จะจุคนหรือจุของเนี่ยเขาก็รองรับและ support เราได้เป็นอย่างดีเลย ด้านหลังเนี่ยสะอาดสะอ้านมากๆนะคะ มีพรมสีครีมแบบนี้มาให้รองของนะคะ จะได้ไม่กระทบกับตัวรถด้านในของเรานะคะ จะไม่เกิดการฉีกขาดของพลาสติกหรือว่ารถด้านในแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ขูดกับเบาะด้วย ที่สำคัญนะคะ เบาะของเขาสามารถพับขึ้นเก็บด้านข้างได้แบบนี้เลยนะคะ ใครที่ขนของขนลังนะคะ สามารถ support ได้แน่นอนค่ะ แล้วก็วิธีการเก็บของเขาก็ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็บอกเลยว่านี่เบาะของเขานะคะ อยู่ในสภาพดีมาก เดี๋ยวแก้วจะพาไปชมนะคะ สำหรับใครที่ฟังมาถึงตอนนี้นะคะ น่าจะสนใจกันบ้างแล้วใช่ไหมล่ะสำหรับเจ้า Fortuner คันนี้ เดี๋ยวแก้วพาทุกคนเข้าไปชมในห้องผู้โดยสารกันดีกว่าว่าเขามีฟังก์ชันออปชันอะไรมาให้เราบ้างไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในห้องผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหน้าของแก้วนะคะ คอนโซลของเขามาในสีเทาเข้มค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัยหนังนะคะ ที่เป็นพวงมาลัย multifunction มีปุ่มควบคุมนะคะ หน้าจอของเราเลยนะคะ แล้วก็หลังพวงมาลัยเนี่ยเขามีก้าน cruise control มาให้ด้วยนะคะ อยู่ด้านขวาหลังพวงมาลัยนั่นเองค่ะสำหรับหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้นะคะ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 168,000 กว่ากิโลค่ะ รถปี 2012 นะคะ ตกเฉลี่ยใช้งานปีละ 20,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าสภาพเนี่ยยังเดิมๆอยู่เลย ไม่ได้ไปผ่านการแปลงสภาพใดๆมาแน่นอนของห้องเครื่องนะคะ มาดูที่หน้าจอของเรากันบ้างดีกว่านะคะ หลายๆคนนะคะ น่าจะเห็นว่าเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถสัมผัสใช้งานได้ปกตินะคะ เนื่องจากว่าเจ้าของเดิมนะคะ เขาไปใส่มาให้เรานั่นเองค่ะ แต่ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลย สามารถเชื่อมต่อวิทยุฟังเพลงได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยค่ะ และด้านหลังนะคะ เขามีกล้องมองหลังมาให้อย่างที่แก้วบอกเมื่อเราเข้าเกียร์ R ค่ะ ภาพก็จะขึ้นบนนี้เลยนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการถอยจอดนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยของรถคันนี้ได้เป็นอย่างดีเลย ด้านล่างหน้าจอของเรานะคะ จะมาพร้อมกับแอร์ระบบดิจิตัลค่ะ สามารถกดอัตโนมัติได้นะคะ หรือว่าจะกดแบบว่าเลือกอุณหภูมิแอร์เองก็ได้เช่นกันค่ะ เลื่อนลงมานะคะ ด้านหน้าเกียร์ก็จะมีที่วางของพร้อมที่วางแก้วน้ำให้ 2 ช่องค่ะ เกียร์คันนี้นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติเนาะเบาะของเขานะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะคนขับเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ ใช้งานได้ปกติแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังปรับให้ดูอยู่นะคะ ถือว่าสวยงามนะคะ ฟังก์ชันออปชันทุกอย่างของเจ้ารถคันนี้เนี่ยใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เขามีถุงลมนิรภัยมาให้นะคะ คู่หน้าด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 แล้วก็มี VN Turbo มาให้ด้วยนะคะ ถือว่าสวยงามมากๆนะคะสำหรับเจ้า Fortuner คันนี้ค่ะ ห้องโดยสารด้านหน้านะคะ กว้างขวางนะคะ แล้วก็กลิ่นอับไม่มีเลยนะคะ ด้านบนเพดานนะคะ สะอาดนะคะแล้วก็ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวแก้วจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างว่า สภาพนะคะเป็นยังไงเบาะสวยงามหรือไม่นะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ แก้วอยู่ในห้องผู้โดยสารแถวที่ 2 เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับด้านหลังนะคะเขาก็มาในเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ เบาะหนังเนี่ยสะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็ใช้งานมาค่อนข้างที่จะน้อย ด้านล่างนะคะ อยากให้ดูเล็กรูมมากๆ ความใหญ่ความเป็น Fortuner ของเขานะคะ เราสามารถเหยียดขาได้แบบสบายมากๆนะคะ แล้วก็นี่เลย ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างมากนะคะ headroom ด้านบนนี่คือเหลือเยอะมากนั่งสบายมากเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าคันนี้นะคะเขาเป็นระบบแอร์แบบแอร์ราว 3 ตอนด้วยนะคะ มีแอร์ด้านหน้านะคะ แล้วก็มีแอร์นี่ support นะคะ ห้องผู้โดยสารตรงกลางของเบาะผู้นั่งแถวที่ 2 นะคะ แล้วก็ยังมีแอร์นะคะที่ support ผู้นั่งแถวที่ 3 ด้วยนะคะ บอกเลยว่าถึงแม้ว่านั่งอยู่แถวหลังสุดนะคะ ก็ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ แอร์สามารถปรับระดับได้นะคะ โดยที่เขาจะมีปุ่มปรับระดับอยู่ตรงนี้ค่ะ สามารถปรับระดับแรงลมได้ถึง 3 ระดับเลยนะคะ ยังเย็นอยู่นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ต้องบอกว่าสะอาดนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ที่แก้วชอบอีกหนึ่งอย่างก็คือที่แผงประตูของเขานะคะ ทั้ง 4 บานเขามีการเล่นนะคะ หนังตัดลวดลายมาเพิ่มความสวยงามของเจ้าคันนี้ได้เป็นอย่างดีเลย นี่ถ้าใครชอบดีไซน์ของเจ้า Fortuner คันนี้นะคะ ที่บอยรถบ้านนะคะ มีมาให้จับจองเป็นเจ้าของกันแล้วค่ะ เน้นย้ำนะคะสำหรับ Toyota Fortuner 3.0 V หน้าแชมป์ปี 2012 คันนี้นะคะ ราคาร้านเรานะคะอยู่ที่ 689,000 บาทค่ะ ใครที่กำลังมองหารถ 7 ที่นั่งนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ รถสวยราคาประหยัดต้องบอกเลยว่าต้องรีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันที่บอยรถบ้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะแก้วต้องขอฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วย อย่าลืมนะคะ มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ